คือบวมแห้งแต่ลุง
นอน
เออ มันบวมมัน
อืม
ลงขา
คือขับ
ถ้าเดินข
อืม
รถได้
ยเยกได้ครั้งนึงก็
แล้วป่าดิ
เออ
เดินได้
ไปแล้วครับเพิ่นไปนอนเว้นแล้ว
ป้าไม่ให้
คุณบ่เคยนอนเล่นที่หลับคุณ
เดี๋ยว
แล้วเพื่อเก่าอ่ะล่ะ
ครับ
กินยาไปล่ะ
ว่าไม่ก็นะ
แล้วยาเม็ดอะไรที่หมอบอกนะ
<laughs>
หมอก็สั่งมาได้4-5 วันก็หาย
เออเสีย <laughs> ต้องกลับบ้านแล้วถ้าว่าหมอสั่งสั่นน่ะ
ให้ลุงไปพักก่อน
ไป 4-5 วันตัวเต
เออ
ลุงก็เดินกระเพกกระเพกไปแล้วนะ FC โอ้โหขาลุงบวมมากเลยนะ
โอ้บวมครับยังวะ
ให้ลุงไปนั่ง ไปหาที่นอนพักก่อนเพราะว่า
ให้เพิ่นไปนอนพักผ่อน
ห้อยขานานไม่ได้นะ FC
เนี่ยตอนนี้ก็ทางช่างพงนะครับผมวันนี้เราไม่มีงานเดี๋ยวเราจะตามหารังต่อวันนี้จะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับช่างพงไปดักรอตรงโน้นแล้วนะครับ
ช่างพงไปดักรอเหรอ
เออ
เดี๋ยวผมไปหาก่อน
ไปหาช่างพงหรือหาต่อ
ช่างพงไป
ไปหาต่อครับ
เอาช่างพงรออยู่
นี่คือเรานี่รอให้มันมากินเหยื่อตรงนี้นะครับเรา
ยายนี่แหละจะดูมันมากินยายจะ
เอาเหยื่อ
นะ
ตามนะที่นี่ใครไม่ตามเดี๋ยว
เราเอาเหยื่อไว้ตรงนี้นะครับผม
ยืนทำอะไรไม่รู้อยู่ตรง
ยายตามเองเด้อที่
อ่ะ
นู้นนะครับ
ช่างพงก็ไปนั่งรออยู่ตรงโน้นแล้วนะครับผม ร่มโน้นกัปตันไปถ่ายอยู่พุ่นเด้ออันป้ายางเด้อ
อย่าไปจอบลุงเด้เต้
อย่าไปจอบลุงนอนเด้ พุ่นน่ะ ย่างข้างไหนมา เดี๋ยวจะให้กัปตันไปถ่ายอยู่ป้ายาง
เดี๋ยวคอยสิน้ำไปดอกให้มันมา
เออ
กำลังส่งสัญญาณกัน
ก่อนคอยสิน้ำไปเอง
เดี๋ยวให้ยายสมอนนำไป
ใส่ปิ้งปลาเพิ่นบัดนี้
นี่เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
จับมันผูกได้ใส่ขามัน
โอ้
นี่ปิงปลาอยู่นี่ เอาเหรอเพิ่นบ่เปิดประตูเด้ <laughs> เพิ่นย่างขาม
ข้าวแล้วเมื่อกี้นะ
โอ้ย
ขาเขาคือเงาขักแต่
เปิดหน้าต่างอำเด้อค่อยบ่ฮ้อนลุง
ข่อยกำลังสิว่าอย่าลืมเปิดพัดลมเด้
เปิดหน้าต่างตรงนั้นบ้านตาชาญเย็นสบายขึ้นยังไงเด้เออเปิดหน้าต่างเปิดยังเรียบร้อยเด้อเย็นสบาย
เย็นเด้
เดี๋ยวน้ำกินก่อน
แล้วเปิดแล้ว ลุงเปิดหน้าต่าง
น้ำหาต่อก่อน
ไป
อ่ะเดี๋ยวกัปตันอยู่จุดนี้นะครับผมช่างพงอยู่จุดนู้น
ว่าไหนกินน้ำ
นะครับผม
เดี๋ยวผมจะดูทางนี้เอง
เดี๋ยวเราอยู่ทางนี้นะครับ
ถ้ามันมาเรียกแม่เด้อเดี๋ยวจะคอยจะตามมันไป
อันนั้นทั้งหมดอันนั้นทั้งหมด
มันสิไปบิวว่าหังต่อเด้
เพื่อจะไปเบียว่าห้างตัวได้เนาะเฉลยแล้วห้างหมด นะครับเดี๋ยวนี่ครับเราแบ่งหน้าที่กันนะครับแบ่งกันคนละจุดนะครับผมเดี๋ยวเรานะนั่งรอตรงนี้นะครับว่า คือมันมาเอาอาหารไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวรังต่อมันก็จะ
แต่เฮามาเอาต่อมาเลี้ยง ตำรวจสิบ่มาจับเฮาอีกบ่
มันไม่ได้เกี่ยวกัน เราไม่ได้ทำร้าย
เจ้าก็อย่าย่านทุกอันหลายเจ้
เออจะสียานตัวอ่านเลย คืออันนี้ตามหารังต่อนะครับเพราะว่าต่อมาอยู่ที่นาลุงมาเอามากินอาหารต่อนี่ก็จะกินแบบพวก อะไรนะเนื้อ นะครับกินเนื้อนะครับต่อกินเนื้อนะครับผมเนาะ
เศษอาหารพวกนี้ก็กิน
เศษอาหารต่างๆมันเป็นเนื้อแล้วก็แม่แมลงนะครับผมแมลงที่สามารถที่จะจับกินได้นะครับผมเนาะอันนี้เขาก็เอาเป็นปิ้งปลานะครับผมมาหล่อนะครับผมเนาะได้กินอาหารมันก็จะมาวิ่งมาเกาะแล้วก็กัดไปแล้วก็เอาไปที่รังนะครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะนี่คือกันนี่แล้วก็ถ้าเราจะตามหารังต่อนะครับผมเราต้องนี่นะครับต้องดักทางนะครับผมว่าเมื่อกี้มาเอาไปแล้วตัวหนึ่งบินมาทางนี้ บินไปทางโน้นนะครับช่างพงก็เลยไปดักรอที่ตรงโน้นนะครับผมส่วนเราก็รอให้มันกลับมานะครับผมก็รอดูนะครับถ้าไกลเกินไปนะครับไกลเกินไปเราก็ปล่อย นะครับผมถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็
ต้องเอามาเป็นของเรา
นะครับ เราก็จะตามรังมันไป เราชี้โบชี้เบ้แล้วทางโน้นนะทั้งกัปตันทั้งช่างพงนะครับเนาะ นี่ครับชี้โบชี้เบ้แล้ว
เพื่อน
ใส่ละไม่ใช่สมอนน่ะ
สอนกันได้หัน
เจ้าไปใส่ มันท่านได้ไปนะเจ้ามาเบิ้งนี่ก่อนเฮ้ย ยังไม่กลับมานะครับผม ก็แสดงว่าไกลพอสมควรนะครับรัศมีการออกหากินของต่อนะครับเป็นกิโลนะครับผมเนาะ ก็คือบินไปบินกลับเนี่ยโอ้กว่าน่าจะใช้เวลาเมื่อกี้เพิ่งจะเอาไปนะครับเพิ่งจะมาเอาอาหารไปแล้วก็กว่าจะกลับไปรังกว่าจะกลับมาอีกนะครับผม
ช่วงหิวข้าวนะซุปมะเขืออยู่ได้ไหน
ถ้าเกิดว่าไกลจนเกินไปนะครับผมเอาเปลี่ยนมุมนะครับผม เมื่อกี้นะครับช่างพง
เอาขี่รถตามกันทำไมวะนี่
เปลี่ยนมุมเพิ่นสิเปลี่ยนหม่องดักเพิ่นสิเปลี่ยนหม่องดักนะครับผม นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนที่ดักนะครับ ภารกิจตามรังต่อไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผม ถ้าได้มาอยู่
ปานนั้นบ่อยากสาดแดดรถให้
นี่ครับผมช่างพงแล้วก็กัปตันนะครับผมไปแล้วครับไปด้วยกัน นะไปด้วยกันแล้วครับผมนนท์ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับผมสองหนุ่มนะครับทำภารกิจตามรังต่อนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่กลับมานะครับ คือ ต่อมันก็จะมีสัญชาตญาณของมันนะครับผมมันก็ที่ไหนมีอาหารมีของกินมันก็จะบินกลับมานะครับผมเนาะ นี่มาแล้ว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 
มันขึ้นแล้ววันนี้ อย่าเสียงดังยายจะตามมันไปเห็นไหม
เอาไปล่อไปล่อไปล่อ
เอาแม่ก้าวมาถอดแม่
เก้าเก้าเก้าเอาปลาไปล่อเร็ว
ถอดให้มันหัวมันอยู่มองนี่นะ
ปลาไปล่อ เออเออเออ
แล้วมันก็สิตอมตะกร้าข่อยอยู่หันแล้ว
เออ
ถ้าบ่เสียบใส่ตะกร้าว่ะ
พร้อมเด้อพร้อมเด้อมาแล้ว
เสียบใส่ตะกร้า เออนั่นละก้าวเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วยายได้แล้วเอานั่นล่ะ
นะครับผมนี่ครับตัวต่อมาแล้วครับผมตัวต่อมาแล้วนะครับ
คือจูบปากปลาค่ะใครบ้าเนี่ย
ไปแล้วครับผมนี่นะครับตัวต่อมาแล้วอย่าเข้ามาใกล้เจ้าอย่าเข้ามาใกล้ ปล่อยมันออกไป
เขากัดได้เขาก็จะบินไปเอง
นี่ครับมาแล้วครับ
มันเป็นชิ้นพุดบ่
ไม่มันจะกัดเอง
มันจะกัดเอง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เขาเบิ่งเนาะมันก็ อายตัว
กินเด้อนะมันสิเสีย
เนื้อคนมันยังกัดนะ
เดี๋ยวนะได้ไปมันยังวนอยู่
นี่
วนอยู่ว่าเพราะเห็นมันบินไปเลยนะ
มันกัดมาท่านได้นี่อยู่ข้างหน้าเจ้านี่มันจะจิกตาเจ้าอยู่นั่นแน่มันได้แล้วได้นี่
นี่ดีอันดี เนี่ยมาแล้วนะครับผม ได้แล้ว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 
ไปแล้วเดี๋ยวยายไปนั่น
ไปทางไหนไปทางไหนไปไหน เดี๋ยว
ไปใส่บันที่นี่พี่น้อง
บอมันขึ้นไปตรงนี้ก่อนแล้วมันค่อยมาตั้ง
อ๋อ พักก่อนพักก่อนมันพักก่อนอยู่บน
ใส่
นี่ไง
นี้
เอาเจ้าคือเห็น
อยู่บนนี้พักก่อน
นี
นั่นไงนั่นไงนั่นไง่นั่นไง
มันตั้งหลักก่อนไง
มันหนักบ่
เออ
เออมันกัดให้มันดีๆก่อน
เบิ่งเด้อยายสมอนเบิ่งเด้อน้ำเด้อเจ้าเด้อ
เรียน
เออยายสมอนน้ำเด้อ
ดูคิดชีวิต
เรื่องสิรอให้ยายสมอนแลนน้ำห้างตัวต่อบัดนี้ แลนเด้อแลนเด้อเบิ่ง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 
มันหูแล้วว่าต้องมาเอาในตะกร้าเนาะบัดนี้เนาะ
มันยังมาทันออกมา
มาไปมาไป
ยังมันกินก่อนบ่มันสิกินให้อิ่มก่อนบ่
บ่หลามันสิขับไปห้างมัน
มันสิไปเลี้ยงลูก
บ่ออกมาเลยว่ะ สิเฮ็ดทางอยู่นี่ติ
<laughs> นี่ก็ส่องตัวต่อกันนะครับผม
อ๋อคือบ่ออกมามันมีสองตัวเด้ตัวหนึ่งอยู่นั่นเด้อ
เบิ่งดีๆ
มันบ่ได้ออกบ่ออก
บ่ออกบ่
มันบ่ออก
นะครับสร้างพงกับนางถ่านะครับเบิ่งได้ดีเด้อเบิ่งได้ดีเด้อแนมแนมแนม เจ้าว่าเจ้าสายตาดีเด้
สงสัยมันจะกินให้อิ่มก่อนมันบ่ออกเห็นมอนไตง่อมๆอยู่ฝุ่นทั้งๆฝุ่น
เอายังอยู่อยู่บ่
ยังอยู่ไตอยู่ทั้งๆฝุ่น
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
มันมีลมเด้
นะ
มันมีลมมันเลยหยุดก่อน
มันบินยาก
ไม่มันอาจจะกินก่อนก็ได้มันค่อยคาบ
นะครับน้องครับช่างพงก็
เฮ็ดเป็นชิ้นก่อนลุงหมอ
รอนะครับผมรอนะ
กินก่อนค่อยเอาให้ลูก
ไม่ทำเป็นชิ้นมันถึงหยิบง่ายทำแบบนี้มัน
มันจะกัดเองยายอย่าไปทำมันเปื้อนตะกร้าหนู
บอก นั่นน่ะตัวนึงอยู่นั่น
มันสิกัดเองมันดอกมันเปื้อน
แต่ว่าเบิ้งตัวนี้เฝ้าตัวนี้นะ ยัง
ยังมันกินอยู่
เอามือมันพระ
แมนเหมือนมันพระ
เอามืออื่นแล้วแทนลุงก็ไปแดกมา
นะครับช่างพงก็ไปรอตรงโน้นนะครับผมนี่เองภารกิจตามล่าหารังต่อ
มันยังขาบอยู่ มันยังขาบอยู่พี่น้อง
ภารกิจตามล่าหาตัวต่อนะครับผมหารังต่อ
มันยังอยู่มันยังกินอยู่ ไปแล้ว
นะครับ ช่างพงไปแล้วช่างพง มุ่งหน้าต้นไม้คือเก่า
พยานมันอยู่โพสนั่นเด้
เดี๋ยวสมอนตามไม่ทัน
เอายายสมอนตามไปท่านยายสมอน เอาตามไปท่านตามไปท่าน
อย่าให้มันหายเด้อตัวนั้นน่ะ
บ่เป็นตาทันว่าแบบนั้น
เห็นยุ่มบินไปทางนั้น <laughs> จะเป็นตัว
เฮาสไม่ได้ล่ะไปแนมต่อ
อ้าวครับผมเดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าวันนี้จะทำภารกิจสำเร็จไหมตามล่าหารังต่อนะครับช่างพงแล้วก็กัปตันนะครับผมก็ตอนนี้ก็นะครับช่างพงกับกัปตันก็ไปนู่นแล้วครับผมตามหารังต่อด้านโน้นนะครับผมเนาะ ก็คือตอนนี้ต่อมันมาที่นี่เยอะนะครับผมก็เลยแบบอยากจะหารังมันดูนะครับผมเผื่อที่จะได้เอามาเลี้ยงนะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวถาเบิ้งครับผม ข้าจะสิทำภารกิจสำเร็จบ่ครับผม สวัสดีครับ